อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันทรัมป์ขยี้ไทยไม่หยุดล่าสุดกล่าวถึงไทยที่ทำเนียบขาวสมรภูมิทดสอบอาวุธที่ช่องอ่านมาตรวจพบอาวุธจีนอย่างต่อเนื่องล่าสุดพบจรวดยิงรถถังเต็มเนินห้าร้อยเข้าสู่วันที่เก้าทหารไทยเดินหน้ายึดคืนพื้นที่แนวรบยังรบกันดุเดือดเปิดภาพวินาทีรอสิบเจ็ดพันสองนักรบกระทิงดำเข้ายึดเนินหกเจ็ดเจ็ดและเนินห้าร้อยเขมรจิตเตลิดแล้ว ใช้ อาร์ พี จี ยิง เอฟ สิบหก ไทยรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันนะครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยละกันนะครับสู่การสู้รบในวันที่เก้าแล้วเรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ยังคงมีปะทะกันอย่างดุเดือดในพื้นที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะครับปะทะกันหนักมากนะครับตอนนี้เสียงปืนดังนะปืนคอปรส ดังสะเทือนไกลหลายสิบกิโลนะครับทหารไทยของเราก็สู้อย่างสุดใจในตอนนี้นะครับของวันที่สิบหกธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชม ตามแนวชายแดนนะครับท่านผู้ชมครับสถานการณ์โดยรวมเนี่ยนะฮะเป็นทางฝั่งไทยที่กลุ่มความได้เปรียบในหลายจุดหลายพื้นที่ตอนนี้ทหารเขมรสุดหนักแล้วครับขาดทั้งเสบียงแล้วก็ขวัญกำลังใจท่านผู้ชมครับล่าสุดนี่ถึงขั้นหลอนแล้วท่านผู้ชมครับมันเอา อาร์ พี จี ไปยิง เอฟ สิบหก แล้วเรียบร้อย
Okay, we go.
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับคลิปนี้ลงไว้วันที่สิบห้าธันวาปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับเขมรใช้ไทยหกสิบเก้าหรือว่า อาร์ พี จี นะครับระบุว่าเล็งดีๆนะฮะกำลังยิง เอฟ สิบหก ของเสียมว่าอย่างนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้ยเนาะนะฮะเพจ Army Military Force โอ้ยนะฮะท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่านะครับ คือก็ถ่ายแหละนะฮะเพื่อสร้างขวัญกำลังใจท่านผู้ชมครับตอนนี้เองเนี่ยเพียงพล้ำหนักนะฮะก็ต้องหาแรงจูงใจให้กับคนดูไม่ว่าจะเป็นประชาชนเขมรหรือทหารเขมรนะครับเห็นแล้วก็เออสร้างความฮึกเหิมแหละถ้าดูจากการตั้งท่ายิงท่านผู้ชมครับนี่นะฮะอยู่ใต้เขาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ยิงซัดขึ้นไปเนินเขานะครับทรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่า อาร์ พี จี หรือมันจะไปสอย เอฟ สิบหก ได้ท่านผู้ชมครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ อาร์ พี จี มันเป็นอาวุธภาคพื้นนะครับไม่ใช่อาวุธโจมตีอากาศยานนะฮะ อาร์ พี จี เนี่ยนว่าทำลายรถถังได้ท่านผู้ชมครับแต่มึงจะไปยิง เอฟ สิบหก เนี่ยนะเขมรโอ้ยมันก็เกินไปนะฮะท่านผู้ชมครับอ่ะนะฮะพูดถึงอาวุธและรถถังแล้วเนี่ยล่าสุดท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเย็นของวันที่สิบห้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับที่เนินห้าร้อยทหารไทยของเรารอสิบเจ็ดพันสองได้ยึดอาวุธจีนจากทหารกัมพูชาได้อีกแล้วเป็นจำนวนมากอาทิเช่นกระบอกบรรจุลูกระเบิดยิงขนาดแปดสิบสองมิลลิเมตรซึ่งเป็นลูกระเบิดที่ใช้งานร่วมกับเครื่องยิงลูกระเบิดไร้แรงสะท้อนไทยหก สิบห้า หรือว่าไทหกสิบห้า หนึ่ง ของจีน และกระสุนชนิดต่างๆท่านผู้ชมครับรวมถึงเครื่องยิงจรวดต่อต้านรถถังแบบไม่นำวิถีนะครับรุ่น นอสลินโค พี เอฟ แปดสิบเก้า หรือว่าไทแปดสิบเก้า ขนาด แปดสิบมิลลิเมตรนะครับ ยาว เก้าร้อยมิลลิเมตรท่านผู้ชมครับซึ่งผลิตโดยบริษัทจีนนะครับถูกจัดให้เป็นเครื่องยิงจรวดต่อต้านรถถังนะครับและต่อต้านบังเกอร์ที่มีระยะยิงหวังผลอยู่ที่ สองร้อย เมตร และระยะยิงสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย เมตรนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้พกพาง่ายนะฮะเพราะน้ำหนักมันเบาท่านผู้ชมครับ เพียงแค่ สามจุดเจ็ด กิโลแต่เพียงเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมต่อหนึ่งชิ้นนะก็ต้องบอกว่าพกพาไปจุดต่างๆได้เลยนะครับนะฮะนี่เห็นไหม <laughs> ส่งข้อมูลไม่รีวิวอีกแล้วตอนนี้เองอาวุธจีนที่ตรวจพบเนี่ยนะครับก็จะมีขีปนาวุธต่อต้านรถถังนะครับยุคใหม่หรือยุคที่ห้าท่านผู้ชมครับเนี่ยที่เราเจอกันแล้วนะฮะที่เนินห้าร้อยนี้นะครับนะฮะสำหรับแกรมหนึ่งศูนย์สอง ไรเฟิล เค บี ยู หนึ่งศูนย์ นะครับยิงระยะไกล สองพัน กิโลเมตรก็พบแล้วนะครับ นะฮะล่าสุดนี้เป็นตัวนี้ท่านผู้ชมครับเครื่องยิงจรวดต่อต้านรถถังแบบพกพาไม่นำวิถีนะครับและยังมีเสบียงนะครับที่ระบุว่าเป็น ขนมของจีนนะครับมิน่าละเมื่อวานนี้นะฮะกระทรวงการต่างประเทศของจีนนี่ดิ้นใหญ่เลยนะครับบอกว่ารีบหยุดยิงนะฮะเออถ้ายิงต่อไปนี่จะเห็นเยอะกว่าเดิมแน่นอนสรุปแล้วนี่เชื่อใครไม่ได้เลยท่านผู้ชมครับทั้งจีนสหรัฐอเมริกามาเลเซียนะฮะแม้กระทั่งไทยของเราเองก็ดีโอ้โห อาวุธจีนเพียบเลยนะฮะ ชักจะเชื่อแล้วนะครับว่า แม่ จะใช้สมรภูมินี้ทดสอบอาวุธจีนนะครับชักจะเชื่อแล้วนะฮะจากทางฝั่งของเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับไทยของเราก็ยังคงรุกคืบอย่างต่อเนื่องนะครับในการทุบฐานเขมรในแต่พื้นที่ต่างๆนะครับล่าสุดนี่ ก็ทุบได้อีกหนึ่งฐานเขมรได้สำเร็จนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ยังไม่ระบุรายละเอียดในเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอตรวจสอบกันอยู่นะครับในเรื่องของการอาอาวงอาวุธที่เขมรเนี่ยซุกเอาไว้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอตามกันอีกทีหนึ่งที่เราจะต้องตามกันเลยก็คือเรื่องของทหารไทยของเราของกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบเจ็ดนะครับหรือว่ารอสิบเจ็ดพันสองนะฮะนักรบกระทิงดำท่านผู้ชมครับ เพราะในช่วงเย็นของวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบเจ็ดหรือว่ารสิบเจ็ดพันสองบ้านกระทิงดำค่ายสุรศักดิ์มนตรีเนี่ยนะครับของจังหวัดลำปางเขาแห่งกองทัพไทยนะครับเปิดปฏิบัติการเข้าตีนะครับพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญเพื่อยึดเนินหกเจ็ดเจ็ดและเนินห้าร้อยก็ถือว่าเป็นหน่วยหนึ่งอีกหน่วยหนึ่งที่สำคัญมากนะครับในพื้นที่ช่องอานม้าจนสามารถยึดพื้นที่ได้สำเร็จนะครับพร้อมบินโดรนนะฮะติดธงชาติไทยของเราขึ้นประกาศชัยนะครับเหนือดินแดนไทยของเราที่ช่องอานม้านะครับเพื่อเป็นเกียรติเทิดทูนนะครับวีรบุรุษผู้เสียสละนะครับในสมรภูมินี้ก็ต้องบอกว่าหน่วยนี้ก็ไม่ธรรมดาอีกหนึ่งหน่วยนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันอีกรอบหนึ่งสำหรับการนะครับเชิญธงไทยของเราและล่องลอยติดโดรนนะครับขึ้นสู่เหนือแผ่นดินไทยท่านผู้ชมครับ
สุธาพื้นฟ้าประจักษ์มัน อธิปไตยมิให้ใครมาโรมรัน พร้อมประจันให้โลกรู้กูคือไทย รักสงบแม่นยามโรมีหวาดรัน คุ้มป้องกันพื้นแผ่นดินถิ่นรากเงา รักในเกียรติภูมิมันจึงเป็นเรา มีน้อยหน้าใครเขาเราคือไทยเราคือไทยบรรพชนลังเลือทั่วแหล่งลา จึงได้มาซึ่งสยามงามเย็นใส แดนแผ่นดินสิทธิ์ศักดิ์มหาชัย อย่าคิดใครเข้ามาย้ำให้ช้ำชู
ไปดูเรื่องราวของทรัมป์กันต่อหน่อยท่านผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดนี้ยังขยี้ไทยไม่หยุดเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชานะฮะท่านผู้ชมครับเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ประธานาธิบดีทรัมป์นะฮะได้มีการจัดพิธีที่ทำเนียบขาวในมีการมอบเหรียญให้ทหารกล้าที่ปกป้องชายแดนเม็กซิโกนะฮะที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นมาใหม่นะฮะให้แก่ทหารและนาวิกโยธินจำนวน สิบสาม นายระหว่างพิธีเนี่ยนะครับทรัมป์ก็ได้กล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับผลงานของตัวเองนะครับก็โชว์ซะหน่อยนะฮะว่าฉันเองเนี่ยนะครับเป็นเจ้าพ่อสันติภาพนะครับยับยั้งยุติสงครามต่างๆมาแล้วทั่วโลกนะครับนะฮะโดยเฉพาะสงครามรัสเซียยูเครน นะฮะยุติยังไงมันยังรบกันอยู่เนี่ยนะฮะขณะเดียวกันนั้นยังเจรจานะครับมีความคืบหน้าไปทางทิศทางบวกว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ยังได้พูดถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับที่ทรัมป์เองจะเอาให้ได้ท่านผู้ชมครับนะฮะก็ยังคงขยี้ไทยอยู่เหมือนเดิมนะครับ ล่าสุดเนี่ยขู่ขึ้นภาษีนะครับขู่ยกเลิกนะครับการค้ากับไทยท่านผู้ชมครับหนักหน่วงเข้าไปกว่าเดิมนะฮะสำหรับพ่อใหญ่ทรัมป์ท่านผู้ชมครับอ่านี่คือความเคลื่อนไหวของพ่อใหญ่ทรัมป์นำมาบอกกล่าวให้กับทางท่านผู้ชมได้รับฟังกันท่านผู้ชมครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยแล้วกันนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ